นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสีมาครีม เอ เจ ดี วี ดี และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
คุณคะ ฉันมีความรู้สึกว่าพื้นถนนแถวเนี้ยทำไมมันเอียงเอียงทำไม่ค่อยเรียบยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ หัวเราะอะไรยะ
ก็พื้นถนนน่ะมันไม่ได้เอียงหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะว่ารองเท้าคุณสองข้างอ่ะไม่เหมือนกันมากกว่า
ว้ายตายแล้วใส่ไปได้ยังไงเนี่ย ยืนมองอะไรอยู่ล่ะกลับไปเอารองเท้าให้ฉันสิ
จ้าจ้าจ้า
เอาแล้วไหนล่ะรองเท้ารองเท้าที่ฉันให้ไปเอาอะอยู่ไหน
ผมว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนหรอกจ้ะ เพราะว่าไอ้คู่ที่อยู่ที่บ้านมันก็สูงต่ำไม่เท่ากันเหมือนกับคู่นี้แหละ
โอ้ยไอ้พวกโง่ ฉันหมายถึงว่าให้เอารองเท้าคู่ใดคู่หนึ่งข้างใดข้างหนึ่งมาเปลี่ยนให้ฉันมันจะได้เหมือนกัน
เอาคุณก็ไม่บอกให้หมด
รุมเสีย ไปอย่างนี้ก็ได้
ใจเย็นจ้ารอด้วย
เร็วสิ
ไอ้ผัวก็ซื่อไอ้เมียก็บื้อเนาะ อุ๊ย รถเมล์มาแล้วรีบไปดีกว่า เอ๊ะ รองเท้าฉันก็ไม่เหมือนกันเหรอเนี่ยอุ๊ย ตายมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย อายจังเลยอะรีบไปดีกว่า
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
เราหลอกพวกมันใช่ไหม
ก็หลอกพวกมันไงเออ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยตัวสำคัญ แผนจะแตกเพราะมันนี่แหละ
โอ้ย ดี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 เอาอย่างนี้ดีกว่าตาขาว
ฮะ
แล้วแก ฮะ
แกแกเรียกขาวเฉยๆดีกว่าแกอย่าเรียกตาขาวเลยมันดูกลัวๆไงไม่รู้อะ
ทำไมอ่ะ เออไอ้นี่พ่อมึง
เออ
แล้วเองด้วย
นี่เล่นถึงพ่อฉันเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่เรียกยังไงเล่า ไปเตรียมหาคนเพิ่ม
เออ
พรุ่งนี้แหละเราได้ขนของกันไปหวัดไม่ไหว รวยแน่ละขาวนี้
โอ้ยแม่งเอ้ย
เออท่านฤาษีคะ
เออเออ เออ
อะไรกัน นี่ท่านฤาษีไปนั่งนี่ไปนั่งทำไมข้างล่างเอานี่จะมานั่งอยู่ข้างบนทำไมล่ะ แล้วทำไมอะ
มาไงแล้วนะ
อะไรจ๊ะ คือลืมอ่ะเมื่อกี้ออกไปแล้วมัวแต่ฟังเพลินลืมเอาเงินบริจาค ก็เลยเอาเงินมาบริจาค
อ๋อจ้าจ้าจ้า
นี่ฉันให้หมดเลยนะไอ้ห้องว่างๆฉันไม่เอานะฉันขอเน้นนอนตรงแคมเรือนะ
อ๋อตากอากาศ
ตากอากาศดี
ขอบใจมากนะ
จ้า
แล้วไม่ต้องมาอีกแล้วนะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วนะโชคดีฉันไปก่อนนะ
เย้เรารวยแล้ว มีใครมาเปล่า
ไปหาคนมาเพิ่ม
ไปไปไป ไปหาคนมาเพิ่ม
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
อย่าพูดที่กำลังบริกรรมคาถา
ว่าปรึกษากันน่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรตกใจอ่ะ
อย่าที่เฮีย
นี่ผมน้ำมนต์
บอกเขาซัดเบาๆมันเข้าตาแล้วมันแสบ
ถึงเวลาที่เราจะทำพิธีสำคัญแล้วนะ ขอให้ทุกคนตั้งสมาธิให้มั่น
นี่นี่น่ารักนะ
แล้ว แล้วหลับตาทำสมาธิรับบุญให้เต็มเต็ม
ทำไมต้องหลับทำไมต้องหลับตา
หลับตาเพื่อตั้งสมาธิรับบุญเต็มเต็มถ้าลืมตานี่เราจะมองเห็นอะไรจะแม่อะไรเยอะแยะเลยมันไม่จะไม่เป็นสมาธิ
อ๋อ
อาจารย์ครับแล้วเราจะลืมตาได้ตอนไหนล่ะครับ
อ๋อตอนที่เราเผยอเปลือกตาขึ้นเนี่ยเราก็ลืมตาได้เลย
อ๋อ นี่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 แต่เราอยู่ในนี้เราปลอดภัยแน่นะ
เออเดี๋ยวนะคะเออ อะไรคะเมื่อกี้
สะกิดไง
สะกิดคุยกับใครอะ
คุยกับท่านฤาษี
แล้วไม่สะกิดฤาษีล่ะ
สะกิดไม่ถึงก็กะฝากสะกิดให้หน่อย
บ้าป่ะเนี่ย
นี่หรือเปล่าสะกิด
เอาเถอะไม่ต้องมองเราจะทำพิธีและหลับตาตั้งสมาธิไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นหรือได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่ห้ามลืมตา
โอ้ต้องหลับตานะ
ใช่ ถ้าลืมตาแล้วบุญที่เราส่งไปเนี่ย
เฮียคะขออนุญาตนะคะเราเปลี่ยนที่กันได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
แขนข้อไปข้างแล้วค่ะ
ได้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 
เอ่อท่านครับกำลังขณะกำลังทำพิธีเนี่ยเราควรจะหลับตากันทุกคน
หลับตาทุกคนแล้วทำสมาธิ
แต่ถ้าเราลืมตาขึ้นมาในขณะทำพิธีพวกเราจะมีอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
บุญจะไม่เข้าถึงแล้วก็จะโดนธรณีสูบฮะจะไม่รอดพ้นจากอันตรายจากโลกแตก
ไม่ให้ธรณีไปอดยาเรา
ธรณีสูบ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เราจะไปลืมตาได้ตอนไหนล่ะครับ
ต่อเมื่อวันพรุ่งนี้มาถึงเราก็จะลืมตาได้และถึงตอนนั้นท่านก็จะมีความสุขกันทุกคนความสุขจะบังเกิดกับทุกครอบครัว
นี่นั่งกันข้ามวันข้ามคืนเลยเหรอคะ
ถูกต้องเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันใหญ่มากจำไว้ว่า ห้ามลืมตาไม่ว่าเสียงอะไรจะดังหรืออะไรจะเกิดขึ้นแล้วแต่
ครับ
แล้วเราจะปลอดภัย
ในขณะที่พวกผมหลับตาเนี่ยแล้วก็พวกอาจารย์ที่เหลือๆอยู่จะมาขนของหนีใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใครจะมาขนแล้วไม่มีหรอก
ครับครับ
ไอ้พวกที่มันไม่ได้ทำบุญน่ะมันจะขนเข้าขนของไปหนีหนีไปแต่ว่ามันไม่รู้ตัวเราว่ามันหนีไม่รอดมันจะต้องตาย
เออหลับตาหลับตา
ให้ทุกคนกินน้ำมนต์ซะโอ้เดี๋ยว
เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวขยะขยะ
จะไง เฮ้ย อาจารย์เอามือไปคนอะไรอ่ะ
ขยะขยะไอ้นี่ไง ไอ้นี่มันหลุด
เศษเหรอ
เศษมันหลุด
เหรอ
เออเดี๋ยวมันจะไม่สะอาด
โอ้โห
กรองไปกรอง
เอากินซะ
อาจารย์กินก่อนไม่ได้เหรอ
อาจารย์ฮะ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ถ้ามาแจกกันกินอย่างนี้มันจะช้าอาจารย์ฮะเดี๋ยวพวกผมอ้าปากรอแล้วอาจารย์สะบัด
เออได้ได้ได้
พอพอกินปุ๊บก็หลับตานะ
เออหลับตา อ้าวหนึ่งสองสามเฮ้ย
เดี๋ยวไล่งับเอา
เอาเดี๋ยวอาจารย์ครับเดี๋ยวครับมันไม่เหมือนพรมน้ำมนต์เหมือนการให้อาหารสัตว์ยังไงก็ไม่รู้ครับ
มันเหมือนพวกมาขอส่วน
อ่าเดิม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 
อ่าเดิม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  อ่า
เออ
ให้ถึงปากสิ
เรียบร้อย
เออกินซะกินซะแล้วก็หลับตานะ
ยังไม่ถึงเลย
แบ่งกันแบ่งกันอ่าอ่าโอเคเรียบร้อยอ่ากิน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  อืมเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ทีนี้หลับยาวเลยนะเนี่ยนะหลับยาวเลย
หลับตานะอ่า
หลับตา
อ่าอ่า
เออเออเออ
หลับตาเลยนะ
อ่าเดี๋ยวกินกินให้หมดแล้วก็หลับตา
เขา
เข้าไป
ได้เลยครับอาจารย์ครับ
อ่าได้ดีดี
หลับตาได้เลยครับ
ถึงเวลาสำคัญแล้วแล้วจำไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรห้ามลืมตาเด็ดขาด
ครับผม
หลับตาได้นะบัดนี้
หลับแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย อ้าวหลับสองตาแล้วทำสมาธิให้นิ่ง
โอเค
วาง จิตปล่อยวาง จิตปล่อยวาง
เดี๋ยวคนมาเหยียบ
จิตปล่อยวางหมายถึงว่าไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้ว
ก็ไม่ได้คิดไง
อ่าจิตปล่อยวางจิตปล่อยวาง เราจะส่งบารมีถึงทุกคนนะบัดนี้
ไปรถอะไรอ่ะ
รถ แล้ววันนี้จะได้ขนของหนีไหมเนี่ย
อะไร
วันนี้จะได้ทำพิธีไหมเนี่ย เอาขอให้ทุกคนนิ่งและจิตปล่อยวางเราจะส่งบารมีคุ้มครองทุกชีวิตที่มาร่วม ทำพิธีในวันนี้ นับมุด ยังไม่ยังไม่ยัง ไม่ก็ย่อง
เฮียขำอะไรเนี่ยเขาทำพิธีอยู่
ลุงชิ้นเดียวนะไอ้ติ้มไอ้ติ้ม
ไอ้ติ้มทอด
ไอ้ติ้มอะไร
ไอ้ติ้มทอดตีดอกสะเดาจะไม่ใช่แบบ แค่กล้วยหอมตัก อ๋อจะใครทำอะไรอีกวะ
ไม่มีละไม่มีสมาธิเลยอะ อาจารย์ทำอะไรเนี่ย
ฟ้องคาถาไงส่งบารมี
โอ้ยไม่ไหวที่บอกเขาที ท้องฉันแข็งหมดแล้ว
ฮะ
ท้องท้องฉันแข็ง
หลับตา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 
เดี๋ยวว่าว่าหลับแล้วลึกทำอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่เฮ้ย ทำจิตให้ปล่อยวาง
อะไรของทางไปหมดเลยอะ
เปลือกโลกเริ่มร้าวแล้ว
โอ๊ยโลกร้าวแล้วอะ
โลกร้าวแล้วเหรอ
แล้วว่ะ ข้าวของร่วงระเนระนาดแล้วภายนอกอะ
ไม่ไม่เหลือไว้สักอย่างเลยเหรอ
จะเอ้ย แต่พวกเราจะปลอดภัยพวกเราจะปลอดภัยพวกเราจะปลอดภัย คาถาจะประสบความสำเร็จ
ง่วงมากง่วง เออท่านฤาษีคะ ใส่ยานอนหลับลงไปในน้ำมนต์ใช่ไหมคะ
เยอะเลย
มันไปหมดแล้วแหละ
สนับสนุนโดยสบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี
โอ้ย หลับสนิท หมดสภาพ ไม่ว่าจะเป็นอบตเป็นเฮีย เฮ้ยฉันว่าพวกเราช่วยกันปลุกดีกว่าปะไป เฮีย ท่านอบตครับเฮียเฮียเฮีย
อบต
ตื่นตื่นได้แล้ว
อะไรมา เฮียครับเฮีย ไม่น่าเชื่อเลยพวกเราพ้นจากภัยพิบัติโลกแตกแล้วเรารอดแล้วเฮีย เรารอดตายแล้วแพ้ไว้เรารอดตายแล้ว
ใช่จ้ะป๋าฤาษีนี่เก่งจริงเลยนะจ๊ะป๋า
เห็นไหมบอกกับทุกคนเลยว่าพวกเราเนี่ยจะต้องรอดจากภัยพิบัติที่บอกแล้วว่าฉันเอาอยู่เห็นไหม อย่าลืมนะปีหน้าเลือกฉันอีกนะ
จ้า
จะดีใจกันทำไม มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นสักหน่อย
หยุดเลยนะไอ้พวกเด็กเวร เด็กแว้นครับเด็กแว้นนั่นแหละเด็กเว้นเด็กเว้นสร้างแต่ปัญหาชาวบ้านเขาหนวกหูเสียงดังพวกแกที่ควรจะขอบใจพวกฉันอุตส่าห์มานั่งทำพิธีให้พวกแกน่ะรอดตายกันไปทุกคนด้วย
ใช่และนี่พวกแกก็รอดตายแล้วด้วยขอบคุณพวกฉันเลยขอบคุณแล้ว
ใช่แล้วพวกเราคือฮีโร่คู่ของคู่โลกใช่ช่วยกันตบมือให้ฮีโร่หน่อยแล้ว
นี่ ปัญญาอ่อนกันใหญ่แล้ว โดนหลอกยังไม่รู้ตัวอีกเนี่ย
อะไร
ทำไมเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กอะฮะ
พูดอะไรโดนหลอกอะไร
อ้าวไม่รู้ตัวเนี่ย
รู้ตัวอะไรล่ะ
ทำไมปากเสียกันนี้เป็นเด็กเป็นเล็กฮะ
ใช่ พวกเราอะปากเสีย แต่ทุกคนน่ะกำลังจะเสียสติ อะไรอะ
พูดอะไรอ้วนพูดอะไรอ่ะ
เสียสติอะไร
มีอะไรไหม
อยากรู้เนี่ยกลับไปดูที่บ้านเลยเนี่ย
ใช่จ้ะดู
ไป
ที่ร้านไปดูที่ร้าน
ครับครับ
แกนะไปกัน
ไปดูที่ไปดูบ้าน
นี่พวกแกเนี่ยมันชอบชักใบให้เรือเสียจริง
ขายดี
หมู่บ้านเรามีเรือ
โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยฉันหลับแป๊บเดียวของตรงที่ร้านฉันขายดีขายหมดเลยอะ
เหรอใครเป็นเรือ
ไม่รู้
เหมาเลยเหรอ
เหมาหมดเกลี้ยงเลยอะ
ก็ตังอะตัง
ตังไม่ได้ฮะโดนยกเขา
ยังไงอะไอ้วัน
ตั้งอย่างไรเนี่ยอยากอยากขับลูกให้หมดเลยนี่
เฮ้ยร้านแกก็โดนเหรอ
ทุกคน ช่วยฉันด้วย
ทำไม
รถขนเป็ดกับไก่ฉันหายไปแล้ว ขโมยรถขนเป็ดฉันไปแล้วดูสิทะเบียนขาดด้วยมันต้องโดนตำรวจจับแน่ๆเลย
เดี๋ยวนะแล้วพวกสิบแปดมงกุฎนั้นมันไปไหนแล้ววะ
โอ๊ยมันไปไม่ถึงไหนหรอก อยู่ที่โรงพักเนี่ยแหละ
ทำไมมันทำอะไรจะไปยกเข้าโรงพักอีกเหรอ
พวกเรารู้ทันเลยแจ้งตำรวจจับไว้ก่อน
ใช่
ของกับคนร้ายก็อยู่โรงพักหมดนี่แหละ
แล้วแล้วเองทำยังไงวะ ไม่ใช่เด็กแว้น
เดี๋ยวมึงทำท่านี่แกบอกว่าพวกแกเนี่ยรู้ทันพวกสิบแปดมงกุฎแล้วก็ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาจับพวกมันแล้วตอนนี้มันอยู่ที่โรงพักเหรอ
ถูกใช่นี่เดี๋ยวนี่สิบแปด
สะกิดทำไมนักหนาเนี่ย
สิบแปดมงกุฎนี่แสดงว่าเขาไปกวดนางงามมาหลายเวทีแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยตีด้วยความเคารพ ไปประกวดนางงามที่ไหนเนี่ยมันมาหลอกต้มตุ๋นเราสิ นี่ตอนนี้มันอยู่ที่โรงพักเหรอ
ถูกต้องครับ
โอ้พวกเราต้องขอโทษพวกแกด้วยนะที่มองพวกแกผิดไปอ่ะ ถึงยังไงนะอย่างน้อยพวกแกนี่ก็ทำให้พวกเราหูตาสว่างแล้วก็ต้องขอบใจจริงๆแล้วพวกเรามันขาดสติต่อไปทำอะไรพวกเราจะต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้
ใช่
ก็นี่ไงพวกผมเตือนแล้วก็ไม่ฟังโดยเฉพาะท่านนายกอบตเนี่ยฮะเป็นถึงผู้นำชุมชน
เตือนเราแล้วเหรอ
เตือนแล้วแต่คุณไม่ฟังเองแต่ไปเชื่อฟังใครใครก็ไม่รู้มาหลอกลวงไงและต่อไปจะพัฒนาหมู่บ้านได้ยังไงครับ
ใครจะไปรู้แล้วก็ฉันนึกว่าฉันเอาอยู่ไง
เอาอยู่นะ เป็นถึงอบตดูสิเนี่ยแทนจะเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้นำตำบล
อะไรอะไรอะไร
อะไรจะถามจะกำลังจะแนะแนวทางให้อย่าผลักดิผลักเลยเนี่ย
พูดไปคุณกระพงมีอะไรจะพูด
กำลังจะบอกว่าเป็นถึงอบตเนี่ยนะมันต้องตรวจดูให้รอบคอบว่าใครมันมาจากไหนตรวจดูให้ถ้วนทีไม่ใช่ว่าสักจะจะแต่งตัวสวยแล้วก็แต่งหน้าทั้งวัน
ใช่ใช่
สมองมีไว้อยากจะฉีกทุเรียน
ฉีกทุเรียนใช่ไหม
นี่ใจเย็นๆนะใจเย็นๆแล้วจริงๆแล้วนะโลกไม่ได้แตกหรอกนะสติพวกเราแตกไปเองอะเนาะ
โอ้เจ๊
ทำไมนี่สะกิดนี่
เนาะ
สติพวกเราแตกใช่ไหม
สติพวกเราแตกไปเองอะ
ไม่ได้อย่างเงี้ยแหละ เป็นยังไงล่ะทำอะไรแบบไม่มีสติก็เลยไม่เหลือสตังค์
เฮียไม่เอาสิ
ใจนะขอบใจพวกเธอทั้งสี่คนมากเลยแหมเราก็นึกว่าวันวันหนึ่งมันจะไม่ทำตัวไม่เป็นประโยชน์เนาะเออแต่ไปมาเออเธอทั้งสี่คนก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนี่ฉันสัญญานะอันไหนที่ฉันรับปากพวกเธอไว้อะไอ้ถนนน่ะลาดยางอะฉันจะทำให้นะ
ครับขอบคุณมากแล้วเรื่องเอาอีญาญ่าออกไปจากชีวิตผมละครับ
อยู่ด้วยกันนะดีแล้วทำตัวมีประโยชน์ดี
อยู่ด้วยกัน
เออ
พวกเราไปกันดีกว่า
ไปไหนอะ
เอ้าก็ไปเอาของที่โรงพักสิ
อ๋อ
ขอบใจมากนะ
ไปไหนไปโรงพักเลย
ไปไหนไปไหนนะไปสมพงษ์
นี่ ฉันบอกกับทุกคนเลยนะ พวกเราเนี่ยเด็กแว้นเนี่ย ก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้เหมือนกันนะ ฉันว่านะพวกเราเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย และฉันบอกไว้เลยต่อไปนี้พวกเราเด็กแว้นจะต้องเลิกแว้นเลิกสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเราจะหันมาสร้างความสงบสุขให้กับชาวโลก เพราะฉะนั้นพวกเราเด็กแว้นจะแปลงร่างเป็นมนุษย์สีชมพู
เฮ้ย อะไร อะไร ไม่เลิกทำตัวอย่างนี้หนูเลิกพี่